สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม ห้า วันพุธคาบบ่าย จะมานำเสนอความถ่วงจำเพาะและการดูดซึมความชื้นของมวลรวมหยาบค่ะ ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่าง คัดหินด้วยตะแกรงเบอร์สี่ นำเฉพาะส่วนที่ค้างตะแกรงมาใช้ในการทดสอบค่ะ นำหินที่เก็บมาไปล้างฝุ่นและดินออกจนกระทั่งน้ำใสค่ะ ต่อไปแช่หินที่จะทดสอบไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนำหินมาเช็ดและตากลมจนอิ่มตัวผิวแห้ง ทำการแบ่งแล้วนำเก็บใส่ถุง เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำออก ต่อไปเป็นวิธีการทดสอบนะคะ ชั่งน้ำหนักหินในอากาศแล้วบันทึกค่าค่ะ จากนั้นนำหินที่ชั่งน้ำหนักมาใส่ตะกร้า แล้วนำตะกร้าไปห้อยกับเครื่องชั่งค่ะ ขยับตะกร้าหรือเคาะเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศออกค่ะ แล้วบันทึกค่าน้ำหนักหินที่ชั่งในน้ำ นำตัวอย่างไปอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ บวกลบห้า องศา เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว นำหินมาชั่งน้ำหนักแล้วบันทึกค่า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางแสดงการคำนวณนะคะ สรุปผลการทดสอบนะคะ ความถ่วงจำเพาะทั้งหมดเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ความถ่วงจำเพาะอิ่มตัวผิวแห้งเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่งสาม และความถ่วงจำเพาะปรากฏเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสองศูนย์ ดังนั้นผลจากการทดสอบหินตัวอย่างที่นำมาแสดงให้เห็นว่าความถ่วงจำเพาะและการดูดซึมของหินอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมตามมาตรฐาน สามารถนำหินตัวอย่างที่ไปใช้เป็นส่วนผสมในงานคอนกรีตได้ค่ะ หลังการทดสอบเรียบร้อยแล้ว เราจะทำความสะอาดและเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ พวกเรากลุ่ม ห้า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ